สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ สรยุทธคอมเมนต์ทันทีหลังโก๊ะตี๋ประกาศสาเหตุเลิกภรรยา ทำหลายคนต่างตกใจอย่างมากเลยทีเดียว เมื่อคู่รักที่เพิ่งแต่งงานไป1 ปีแยกทางกันแล้ว ระหว่างโก๊ะตี๋อารามบอย และกวางสุภัคซึ่งทั้งคู่ตัดสินใจจบรัก 12 ปี ตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยด้านโก๊ะตี๋โพสต์อินสตาแกรมประกาศเลิก ยอมรับว่าผิดที่ตนคนเดียว เพราะนี่คือการตัดสินใจของตนเองตั้งแต่ต้น พร้อมเผยด้วยตัวตน วิธีคิดการกระทำความฝันที่เป็นไปได้ยาก และความกดดันหลายอย่างที่แบกรับมานาน ทำให้เผลอพูดคำแรงๆที่ผู้หญิงน้อยคนจะรับได้ ยืนยันไม่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง มันคือทัศนคติล้วนๆ ท่ามกลางคนบันเทิงและชาวเน็ตคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ล้นหลาม ด้านพี่ชายที่สนิทอย่างพี่สรยุทธ สุทัศนจินดา ก็ได้มาคอมเมนต์อีโมจิหัวใจสีแดงสองดวง